ที่รายงานนะครับผม เราสามารถที่จะมากดคำนวณ หลังจากที่เราตั้งค่าในเรื่องของตารางเวลาเซตเวลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามากดที่ปุ่มคำนวณ ตรงนี้ก็จะมีการคำนวณข้อมูลออกมานะครับ ในกรณีที่มีข้อมูลเข้าข้อมูลออกก็จะมีอยู่ในช่อง ต่างๆที่ เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถทำสัญลักษณ์ของการเข้าออกงานได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัว A ก็คือ absent คือขาดงานนะครับผมก็คือไม่ได้เข้างาน ก็จะเป็นขาดงานทั้งหมด 25 วัน นะครับผมแล้วก็จะสร้างเป็นรายงานเข้าออก ในแต่ละแผนกที่เรามีการกำหนดขึ้นมานะครับผมจะมีการเข้างาน มากี่คนสายออกก่อนพวกนี้พวกลากิจลาป่วยถ้าเรามีการคีย์ข้อมูลเนี่ยมันจะมีปรากฏขึ้นในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรายงานสรุปตามแผนก ตอนนี้ก็คือเป็น summary รวมทั้งหมดว่ามาทั้งหมดกี่คนนะครับ แล้วก็ขาดทั้งหมดกี่คน พวกนี้มันจะเป็น summary ในเรื่องของตัวแผนกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นของเข้าออกตามช่วงเวลาทำงาน ในกรณีที่มีการสแกนเข้าออกในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีเวลาเข้าเวลาออก เวลาเข้าเวลาออกในช่องตรงนี้นะครับ เข้าออกด้วยสัญลักษณ์ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คล้ายกับตัวเลข คล้ายกับตัวแรก รายงานตัวแรกก็จะเป็นตัว absent นะครับ มีตัว A ก็คือขาดงานทั้งหมด ถ้ามีการเข้างานก็จะเป็นตัว N นะครับ สรุป OT OT ก็จะเป็น OT ปกติ แล้วก็ OT วันหยุดนะครับผม หรือวันคณะขัตฤกษ์ก็จะมีแยกออกมาให้อยู่ 3 ส่วนนะครับ ถ้ามีการมาสแกนในวันหยุด สรุปรายบุคคลนะครับ ถ้ามีการเข้าออกงานนะครับ ผมก็จะมีเวลาเข้าเวลาออก เวลาเข้าเวลาออกสายแล้วก็ออกก่อนแล้วก็งาน OT สัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว A คือ absent นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำงาน นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของรายงานของตัวที่อยู่ใน เข้าออกในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ แนวตั้งนี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม